ยาเยาเยาอีกเยาอีกเยาเยาเยาวันนี้จะมาดูกันว่าปากกาตัวนี้สามารถใช้งานได้จริงหรือเปล่าปากกาตัวนี้มันแก้กันหลวมถ้าเกิดมันใช้งานได้จริงเนี่ยเป็น
ซึ่ง
item อีกหนึ่ง item ที่น่าสนใจเลย ที่ผมดูข้างต้นนะปากกาตัวนี้คล้ายๆเหมือนฟองน้ำนะครับที่หัวของมันเราลองมากดดูว่าน้ำยามันเป็นอย่างไร
เดี๋ยวนะ
เมื่อกดแล้วน้ำยามันเป็นเหมือนสีขาวๆแบบนี้เลยครับผมก็จะมาลองกับเจ้าตัวนี้เลยครับเขย่ากี่ทีก็รู้โจทย์ยากให้มันเลยดูซิมันจะทำได้หรือเปล่าเราไปลองกันเลยนะครับเริ่มจากการเขย่าก่อนครับเขย่าก่อนเดินจากนั้นก็จิ้มให้น้ำยามันออกมานิดนึงเราก็ลองป้ายตัวนี้ไปเลยครับเราจะป้ายที่แง่งของมันนะครับเหมือนกับการระบายสีปากกา
แล้ว เอา งั้น เรา แล้ว ครับ
marker ของ stedi ปกติเลยครับระบายเสร็จแล้วก็ตั้งให้มันประมาณสิบนาทีที่สังเกตนะครับน้ำยามันจะหนืดหนืดนิดนึงนะครับเหมือนแบบเป็นกาวอ่อนๆนะครับแล้วก็เป็นสีขาวพอทาไปเนี่ยมันเนียนกับพื้นผิวเลยนะครับครบสิบนาทีแล้วเรามาลองใส่กันดูครับผมเองก็ลุ้นครับว่ามันจะทำงานได้หรือเปล่าหูหล่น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 แหมหล่นนะครับเนี่ยเมื่อใช้แค่สิบนาทีเนี่ยผมมาจับดูกาวนะครับเออกาวมันแห้งแล้วเว้ยว่าเวลาไม่ได้นานเลยนะครับในการทำกันพลาของเรานะฮะนั้นเรามาใส่กันเลยครับว่าเป็นอย่างไร
ครับ ที่ เมื่อ ผม แอ คือ เราก็
ลุ้นเหมือนกันนะครับว่ามันจะติดหรือเปล่าพอใส่เข้าไปแล้วครับเดี๋ยวเราลองเขย่าดูนะครับอู้ยเขย่าไปเฮ้ยอุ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 ้ยเฮ้ยไม่หลุดเฮ้ยไม่หลุดไม่หลุดว่ะเฮ้ยเขย่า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 อีกเขย่าอีกเขย่าเขย่าเขย่าโอ้ไม่หลุดทุกคนไม่หลุดเขย่าอีกไม่หลุดอะเป็นยังไงเฮ้ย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 กูเหนื่อย <laughs> ไม่หลุดทุกคนเขย่ายังไงก็ไม่หลุดฮะเห็นป่ะคลิปข้างต้นตอนแรกเขย่านิดเดียวมันก็หลุดแต่นี่เขย่าให้ตุยยังไงมันก็ไม่หลุดโอ้ใช้ดีครับผมผมปักตะกร้าแล้วใช้เลย
นี่คือช่องกันพลาครับ
ซื้อ สวัสดีครับผมครูวีนะครับ